พาเพื่อนๆมาดูวิวธรรมชาตินะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ดูดอกไม้นะครับเห็นไหมครับนี่ผมอยู่กลางเกาะถนนเลยนะครับเพื่อนๆดูครับเห็นไหมครับนี่ต้นทองอุไรนี่อย่างสวยเลยนะครับเพื่อนๆทองอุไรนี่นะครับเนาะ บวกกับ ตะวันกำลังขึ้น นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตะวันกำลังขึ้นนะครับแล้วก็ทัดไปแล้วก็มี อ่า บ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำของชาวบ้านเขานะครับเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับเพื่อนๆดูดูกระทัด สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าดูเอานะครับ ครับ ส่วนรอบๆตัวผมก็จะมีต้นไม้นะครับนี่เห็นไหมครับดอกไม้นี่เต็มอ้อมข้างอ้อมเอวผมเลยครับเพื่อนๆอ่าสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู บริเวณรอบๆนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ดูเอานะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ อ่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเพื่อนนะครับเพื่อนๆเป็นร้านอาหารเพื่อนนะครับสำหรับ อ่าชาวบ้านเขาทำมาหากินกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ น่ามาเที่ยวชมมากนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ก็เป็นกลางเกาะถนนนะครับเพื่อนๆเป็นกลางเกาะถนนนะครับเพื่อนๆอ่า แต่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ ดูเอานะครับโอ้โหดอกทองอุไรนี่กำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆนี่นะเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยนะครับเพื่อนๆอ่า เดี๋ยวจะให้ดูดอกทองอุไรนะครับแล้วก็ มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับเพื่อนๆนี่เป็นกลาง เกาะกลางถนนนะครับเพื่อนๆนี่เป็นเกาะกลางถนนนะครับที่ผมว่าสวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเห็นไหมครับลม พัดนะครับลมพัดดอกทองอุไรนี่ครับ แสดงว่าเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะครับเพื่อนๆสวยมากเลยนะครับนี่ผมอยู่กลาง อ่าทุ่งดอกทองอุไรเลยนะครับเนาะสวยไหมครับผมว่าสวยมากเลยนะครับนี่ <laughs> สวยมากเลยครับดอกทองอุไรโอ้สวยสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีแหล่งธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆโอ้โห นี่นะครับดูเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับดอกทองอุไรนะครับเนาะ อ่าก็เป็นถนนที่น่าท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ